สวัสดีค่ะ น้องลูกเกดนะคะ จากช่องลูกเกดฟอร์ดค่ะ เป็นที่ปรึกษาการขายของ Ford สาขาพระประแดงค่ะ วันนี้จะมารีวิวรถของ Ford นะคะ เป็นรุ่น Everest Sport ค่ะลูกค้ารุ่นนี้เลยนะคะ Everest Sport ตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวบวกแพ็คด้วยนะคะ ราคาจำหน่ายของตัวรถค่ะลูกค้าอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่นสี่พัน บาทนะคะ แล้วก็จะมีค่าของบวกแพ็กเกจของเขาอีก ห้าหมื่นแปดพัน บาทค่ะ ตัวนี้นะคะมีการตกแต่งก่อนส่งมอบนะคะ เดี๋ยวลูกค้าเดี๋ยวน้องเกดจะพาลูกค้าไปดูนะคะ ว่าตกแต่งอะไรบ้าง เพราะว่าค่อนข้างที่จะแต่งรอบคันเลยนะลูกค้า ก็เลยดูแปลกตานิดหน่อยนะคะ มาเริ่มจากข้างหน้านะคะ ลูกค้าเปลี่ยนกระจังหน้าเลยนะคะอันนี้จะมาเป็นทรงของแรปเตอร์เข้ามานะคะ เปลี่ยนเป็นแบบเอาเอาของเดิมออกนะคะ ก็ใส่ไอ้ทรงแบบนี้เข้าไปนะคะ ก็จะแบบดูตัดเป็นจากสีขาวแล้วก็มาดำตรงนี้เนาะให้มันดูแปลกตานะคะ แล้วก็ชุดแต่งนะคะ ลูกค้าตรงนี้เป็นของวิกเตอร์ค่ะ มาทั้งเซตเลยนะคะ ลูกค้านี่จะแบบมาตั้งแต่ตั้งตั้งแต่ตรงนี้ถึงตรงนี้เลยนะคะ ลูกค้านี่เป็นมาเป็นเซตแบบนี้เลยนะคะ เป็นสีขาวนะ แล้วก็ตัดกับสีดำค่ะ ด้านข้างของตัวรถนะคะ ตกแต่งนะคะก็คือคิ้วค่ะลูกค้า ปกตินะคะ จะเป็นสีเดียวของตัวรถเนาะถ้าเป็นรุ่นนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นของวิกเตอร์เหมือนกันนะคะ ตกแต่งเป็นสีดำเงาค่ะลูกค้ามาทั้งเซตของกระจังหน้าเลยนะคะออกมาทั้งเซตกับชุดแต่งนะคะ ล้อเดิมๆค่ะลูกค้าขนาด ยี่สิบ นิ้วเนาะของเขาค่ะ ส่วนการตกแต่งเพิ่มเติมของคันนี้นะคะ ก็คือแรปหลังคาดำค่ะลูกค้า อันนี้ลูกค้าเขาเลือกเป็นสีดำเงานะลูกค้านะ มันค่อนข้างที่จะทำให้สีมันโดดเด่นมากยิ่งขึ้นก็คือตัวรถเขาสีขาวนะ แล้วเขาก็มาทำเป็นสีดำนะคะ ตัวนี้เนาะ แล้วก็ใส่คิ้วกันสาดค่ะลูกค้า ให้มันดูกลมกลืนกันไปเลยนะคะ นี่สวยงามนะลูกค้านะ คือรถเขามีสไตล์ดุดันของความเป็นสปอร์ตของรุ่นสปอร์ตของเขาอยู่แล้วเนาะคะแล้วก็ไป wrap สีตรงนี้ทำให้มันดู two-tone นะคะ มีแบบมีลูกเล่นมากยิ่งขึ้นเนาะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังค่ะ ว่าภายในตัวรถของเขาด้านหลังนะคะเขาตกแต่งอะไรนะคะ ค่อนข้างที่จะเห็นการเล่นสีกันอย่างชัดเจนนะลูกค้า แล้วก็มีการตกแต่งที่แบบรู้สึกว่ามันสะดุดตานะคะ ถ้าเป็นรถปกติของสปอร์ตสวยอยู่แล้วนะคะ ลูกค้า แต่ว่าถ้ารุ่นนี้เอามาแต่งเพิ่มเติมอีกมันก็ดูมีสีสันมากยิ่งขึ้นของการเล่นในการเล่นสีอะไรแต่งของเขาเหมือนเช่นกันนะคะ ด้านหลังนะคะ ในการตกแต่งก็คือใส่ชุดเซตอันนี้เลยค่ะ ไอ้กันชนหลังนะคะ เป็นของวิกเตอร์เหมือนกันให้เหมือนด้านหน้านะคะ นี่ดูปลายท่อของเขาลูกค้าสวยมากค่ะ เป็นสีเงินแบบนี้นะคะ เป็นเหลี่ยมแบบนี้เลยทำให้มีการเล่นสีให้มันดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ รุ่นนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ลูกค้าสวยงามมาก เดี๋ยวน้องเกดจะพาให้ลูกค้าดูชมรอบรถอีกทีนึงนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ในการตกแต่งแบบนี้ด้วยนะคะ ถ้าหากลูกค้าท่านใดนะคะ ชื่นชอบนะ สามารถสายตรงมาที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ เก้า เก้า ห้า สาม เก้า สี่ สี่ เบอร์น้องเกดเองนะคะ หรือ inbox มาก็ได้นะคะ หรือจะ add ไลน์มาก็ได้เดี๋ยวทิ้งไลน์ไว้ให้นะคะ ลูกค้ารถนี้ช่วงก่อนหน้านี้นะคะ ตามหากันหนักมากนะคะ น้องเกดมีให้ได้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดชื่นชอบ สั่งจองมาค่ะ เดี๋ยวน้องเกดยินดีบริการสำหรับลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ ก่อนจะไปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ